แฟนกีฬาศิลปะการต่อสู้ชาวไทยเตรียมร่วมส่งแรงเชียร์ Smokin’ Jo หรือโจ ณัฐวุฒิ จอมบู๊มาดสุขุมวัย สามสิบห้า ปีจากเมืองย่าโมโคราช ลงทำศึกป้องกันเก้าอี้ผู้ท้าชิงอันดับ สอง ที่ครองอยู่ ดวลกับบัมปารา คูยาเต้ มวยหน่วยก้านดีวัย ยี่สิบเก้า ปีจากฝรั่งเศสเจ้าของอันดับ สี่ ของแรงกิ้ง ภายใต้กติกามวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ในศึก ONE หนึ่งเจ็ดศูนย์ ที่จะกลับมาระเบิดความมันอีกครั้งณ อิมแพค อารีนาเมืองทองธานี ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มคู่แรกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที รับชมฟรีผ่านทาง ฟรีแอนด์ฟรี ดอท คอม ที่สุดของความมันสดทุกคู่ ชัดทุกแมตช์ไม่พลาดทุกเกมการแข่งขัน ราคาดีที่สุดในประเทศ ครบเครื่องเรื่องการเดิมพันไว้ใจเราลุ้นมันทุกเวที เดือดทุกคู่ ครบทุกรายการด้วยราคามาตรฐาน มวยพักยก มวยเดี่ยว หรือมวยสเต็ป ฝากถอนไวไม่เกิน หนึ่งถึงสาม นาทีตามความเป็นจริง เล่นได้จ่ายจริงเหมาะแก่การได้เสียต้องที่นี่